อ่าข้อสองเนาะ เมื่อปาวัตถุออกไปในแนวระดับจากที่สูงแปดสิบเมตรปรากฏว่าวัตถุตกห่างจากจุดปาในแนวราบไป ยี่สิบเมตรจงหาอัตราเร็วของวัตถุที่ปาออกไป อ่ะเหมือนเดิมอันดับแรกเราก็ทำไงวาดรูป สูงแปดสิบเมตร ปาห่างออกไปได้ ยี่สิบเมตร แล้วก็ถามว่า ยู เอ็กซ์ เป็นเท่าไหร่ โอเคเราให้คู่สังเกตอยู่ตำแหน่งเดียวกับที่ปาเนาะ
เอ ยูนี่เป็นความเร็วต้นใช่ไหมครับที่ตำแหน่งสูงสุดเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยพูดกันแล้วกันเนาะ โอเค แล้วคราวนี้เนี่ยเราจะต้องกำหนดว่าจะให้ขึ้นเป็นบวกหรือ ลงเป็นบวกเนาะเราลองให้ ลงเป็นบวกบ้าง ขึ้นเป็นลบ โอเคจากข้อมูลตรงนี้ที่เราวาดรูปออกมาได้เนี่ยเราจะเห็นว่า x y เท่ากับ บวกแปดสิบ จากข้างบนลงสู่ข้างล่างเนาะ จะมองลงมาชึบ s x ก็เท่ากับ
ยี่สิบ
ยี่สิบอ่าเมตร อย่าลืมเซตไว้ คราวนี้เนี่ยเหมือนเดิมเราสามารถหาเวลาจากความสูงได้ จาก h y เท่ากับ uy คูณ t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง
เอทีครับ
a t กำลังสอง hy เขาบอกว่าเป็นเท่าไหร่แปดสิบ uy เนี่ยเป็นศูนย์เนาะเพราะเขาบอกว่าปาออกไปในแนวระดับเท่านั้นดังนั้นในแนวดิ่งจะ ไม่มี ความเร็วต้นเป็นอัตราเร็วต้น คูณ t บวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง a เท่ากับ t คูณสิบ คูณ t กำลังสอง แปดสิบเท่ากับ ห้า t กำลังสอง อ่าย้ายห้าไปหารก็กลายเป็น แปดสิบหารห้า เท่ากับ
ห้า สิบ สิบ สิบสิบหก
สิบหกเท่ากับ t กำลังสองเนาะงั้น t เท่ากับ
สี่ครับ
ลบสี่และสี่เนาะแต่ว่าสี่เราก็ไม่เอาเหมือนเดิมงั้น t เท่ากับสี่วินาที อ่ะ โอเคแล้วเรารู้แล้วว่าเวลาที่วัตถุใช้เดินทางจากจุดข้างบนเนี่ยจนมาถึงข้างล่างตรงนี้ ใช้เวลาเท่ากับสี่วินาที คราวนี้เราต้องการหาอัตราเร็วของวัตถุที่ปาออกมาในแนวราบ วัตถุที่ปาออกมาในแนวราบเนี่ย อัตราเร็วในแนวราบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะจะไม่มีความเร่งเนื่องจากในแนวราบเนี่ยเรา ไม่มีแรงกระทำโอเคงั้นเราสามารถเขียน เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ คูณ t ได้ เอส เอ็กซ์ คือ ยี่สิบ ยู เอ็กซ์ ต้องการหา t คือ สี่ วินาที ยู เอ็กซ์ จะเท่ากับ ยี่สิบ หาร สี่ เท่ากับห้า
ห้า
เมตรต่อวินาทีเนาะโอเคข้อสองก็ตอบ ห้า เมตรต่อวินาที